สวัสดียามเช้านะคะเช้าๆแบบนี้นะคะมาอัปเดตบอนสีให้ชมนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดดูคลิปเมื่อวานนะคะแล้วกำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าตอนนี้นะคะเหลือบอนต้นไหนต้นอะไรกันบ้างนะคะเช้าๆนี้นะคะก็มาอัปเดตให้เห็นกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมค่ะบางต้นอาจจะไม่ถึงเนาะอยู่ข้างในก็มีนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะค่าจัดส่ง50 บาทเหมาซื้อครบ500จัดส่งให้ฟรีนะคะแบบตะกร้าไปรษณีย์ไปเลยนะคะวันนี้นะคะมาอัปเดตยามเช้านะคะรอบจัดส่งให้วันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยใครซื้อแล้วนะคะหรือยังไม่ได้ซื้อนะคะก็รวมยอดได้นะคะทุกรายการนะคะจัดส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะแต่ละต้นเนี่ยจะอยู่ในกระถาง5กระถาง6กระถาง8นะคะเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ชุดนี้ก่อนนะท่านผู้ชมตัวนี้นะคะอสงไขยน้องอยู่ในกระถาง5ค่ะ ตัวนี้มีสำรองนะลูกค้ามีหลายต้นอยู่นะตัวนี้99นะคะ99บาท อสงไขยหน้าชมพูแล้วก็ป้ายเขียวนะคะ99บาท ตัวนี้โวเคโนค่ะ โวเคโนนี่อยู่ในกระถาง5ค่ะมีแค่กระถางเดียวนะคะ โวเคโนนี่150บาทนะท่านผู้ชม150บาท ตัวนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะหน้าปกติเนาะหน้า original นะคะ150บาทค่ะมีอยู่3กระถางนะคะยังเหลืออยู่3กระถางเนาะ ตัวนี้นะคะน้องเป็นบอนเก่านะตัวนี้ชื่อว่าพระนางสุจิตานะคะตัวนี้นะคะยิ่งกัดยิ่งโตยิ่งสวยนะคะใบเรียวยาวนะคะ วันนี้นะคะ FC น้องแกงส้มนะคะน้องแกงส้มมาช่วยขายด้วยวันนี้ ว่าไงลูกมาช่วยแม่เหรอลูกเนาะมา พระนางสุจิตาต้นนี้นะคะลูกค้าอยู่ที่180บาทตัวนี้มีสำรองนะคะฟอร์มเดียวกันเลยนะคะเห็นไหมคะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะกัดสีเขียวแล้วเขาก็จะเริ่มกัดสีออกมานะคะแล้วก็จะมีลวดลายตัวนี้นะคะแบบ เหมือนลายไทยเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะเทพราชานะคะตัวนี้มี2ต้นในกระถางแบบนี้เลย2ต้นในกระถางนะคะก็ด้วยความที่พื้นใบนะคะจะเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีความด่างขาวตัวนี้นะคะไปถึงลูกค้าอาจจะมีช้ำน้ำบ้างเนาะตัวนี้ด่างค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะกัดจุดสีแดงสีชมพูนะคะตัวนี้ให้ไป2ต้นคู่แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะตัวนี้ม่วงมหาการค่ะม่วงมหาการมี1กระถาง ต้นโตๆเลยในกระถาง5บิ๊กบึ้มนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่100บาทนะคะ100บาทนะคะ นั่นก็จะเป็นพระนางสุจิตาสำรองนะคะมีฟอร์มเดียวกันเลยนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นกิตติมาเจนจิลานะคะกิตติมาเจนจิลาต้นนี้น้องมีหน่อแล้วค่ะตัวนี้150บาทค่ะอยู่ในกระถาง6ค่ะท่านผู้ชม150บาทนะคะอีกกระถางนึงนะมีกระถางนึงขออนุญาตนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ต้นในกระถางหน่อออกมาแบบนี้เลย ตัวนี้กิติมาเจนจิลานะคะ ตัวนี้อยู่ที่170 บาท คุ้มมากนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะ170 บาท นะคะ ต่อมาค่ะทางนี้ดารานพรัตน์ค่ะ ลูกค้าดารานพรัตน์นะ ดารานพรัตน์นะคะ <laughs> ดารานพรัตน์เนาะตัวนี้นะคะจะอยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาท อยู่ในกระถาง5นะลูกค้ากระถาง5เนาะ แล้วก็จะเป็นมณีล้อมเพชรแผง ตัวนี้นะคะ ถ้าต้นนี้นะคะ เป็นต้นต่ำเนาะยังไม่สูงนะคะ ตัวนี้ด่างเยอะ2ต้นคู่ตัวนี้150 บาท150มี2ต้นนะคะ แบบฟอร์มต่ำเนาะก็จะได้เปรียบคือหน้าสวย แต่ว่าก็จะโต ช้านิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นฟอร์มสูง ก็150เหมือนกันนะคะ แต่ได้ต้นเดียวเนาะเป็นต้นเดียวนะคะ150 บาทนะคะ เท่ากันเลยนะ อ่ะตัวนี้จะเป็นนางรากสดเทวีค่ะ นางรากสดเทวีนะคะ ได้ไป2ต้นคู่นะ99 บาทนะคะ ได้ไป2ต้นคู่เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาทางนี้ค่ะท่านผู้ชมขออนุญาตนะคะ เดี๋ยว <laughs> ตัวนี้นะคะจะเป็นเพชรพระอุมานะคะ มีหน่อแล้วทั้ง2กระถาง ตัวนี้มี2กระถางค่ะ มีหน่อแล้วทั้งคู่นะคะ หน่อแทงออกมาแล้วทั้งคู่นะคะ กระถางแบบนี้นะคะอยู่ที่150 บาทนะคะ น้องอยู่ในกระถาง6เนาะ150 บาทค่ะ เพชรพระอุมานะคะ มี2กระถาง มีหน่อแล้วทั้งคู่นะคะ ตัวนี้ค่ะ นางกิรินีเทวีค่ะท่านผู้ชม เป็นบอนกัดสีเนาะบอนเก่าตัวนี้มี2กระถางอยู่ในกระถาง5นะคะ89 บาทนะคะ89 บาท นี่อันนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรฟอร์มสูง ตัวนี้ก็150 บาท นะคะ150 บาท อยู่ที่ความชอบเนาะลูกค้าขา ตัวนี้นะคะจะเป็นพระยาโคตบองเทวราชนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ในกระถางใหญ่มากกระถาง6ตัวนี้นะคะอยู่ที่180 บาทนะคะ มี2กระถางพระยาโคตบองเทวราชนะคะ ตัวนี้ใบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะกับสีแดงๆนะคะ180 บาท ถัดออกมาค่ะท่านผู้ชมมาทางนี้นะคะจะเป็น ขุนรัตนาวุธตัวนี้นะคะ จะเป็นแผงออกใบยาวๆนะคะ แผงออกใบยาวนะคะ แต่ก็กัดสีเหมือนกันเนาะ ตัวนี้นะคะใครมีปกติแล้วนะคะ ตัวนี้จะออกแทงออกเป็นใบหอกนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวน้องก็กัดสีนะคะ ตัวนี้มีหน่อหนึ่งหน่อค่ะ เนาะขออนุญาตไม่ยกนะคะ พอดีติดกับอีกต้นข้างๆเนาะตัวนี้ขุนรัตนาวุฒิ150นะคะ150 บาทนะลูกค้าได้ลูกไปด้วยคุ้มๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเท้าไกสอน เท้าไกสอนน้องมีหน่อแล้ว ตัวนี้ก็150 บาทนะคะ จะสังเกตว่าไม้ก็จะมี190 99บ้าง100บ้างนะคะ150บ้าง180บ้างนะคะ รวมยอดให้ครบ500ก็จะได้โปรส่งฟรีนะคะ ก็จะคุ้มเนาะได้ตะกร้าใหญ่ๆไปเลย ตัวนี้จะเป็นอินทราชิตหน้าทองนะคะ ฟอร์มกอเนาะตัวนี้200 บาทนะคะ200 บาทฟอร์มกอ ใครจะเอาไปตั้งกอนะคะ ตัวนี้นะคะ ยิ่งกอยิ่งโตยิ่งสวย นะคะ เขาจะออกเป็นแบบโทนแบบเรืองแสงเนาะตัวนี้เรืองแสง ต่อไปยักษ์เตียเมฆค่ะ ยักษ์เตียเมฆมีหน่อนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ อยู่ในกระถาง8ต้นโตๆเลย มีหลายกระถางนะคะ ตัวนี้เอาไปที่200 บาทนะคะ200 บาททุกต้นเลยแบบมีหน่อนะคะ แต่ถ้าต้นไหนไม่มีหน่อนะ เอาไปที่180เนาะแบบนี้ไม่มีหน่อ รอหน่อขึ้นนะคะ ต่อไปสีวิเชียรบุรีต้นนี้ค่ะ180 บาทนะคะ180 บาท แล้วก็มีต้นข้างหลังลูกค้าทอฝัน ทอฝันยังอยู่นะคะ100 บาทเนาะใครดูคลิปเมื่อวานนี้ยังอยู่นะคะ ก็ถ้าใครอยากได้มณีล้อมเพชรแผงแบบกระถางสีก็มีค่ะ90ตัวนี้นะคะ90เนาะเหลือไม่เยอะแล้วชมพูพันธ์ของเมืองป้ายยังมีนะคะ89อยู่ด้านหลัง นู่นเลยนะคะ ก็โดยรวมอ๋อปีกหงเหลือต้นสุดท้ายค่ะ ต้นเดียว140 บาทนะคะ140 บาท เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตจบคลิปไปเท่านี้นะกันนะคะ เช้านี้มาอัปเดตให้ดูนะคะเผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะน้องฝ้ายเหลือต้นไหนต้นอะไรกันบ้างนะคะอ๋อลืมต้นนี้ค่ะ นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นฟอร์มแบบหัวงานหัวแบบ ต้นกอค่ะใครจะไปทำดงนายทองเหม็นนะคะ มีอยู่2กระถางเนาะต้นละ150ค่ะลูกค้าเนาะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ สายผ่าก็จะชอบเลย สายแยกหน่อก็ได้นะคะนี่ แล้วก็นายทองเหม็นเป็นบอนที่กัดสีเนาะฝ้ายเอาแม่เขาผ่า ฝ้ายเอาต้นแม่ผ่าไปหมดแล้วไม่ได้เอามาให้ดูสวยมากเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ จบคลิปไปเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนะใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ แล้วฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ